สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อี พี นี้ดิฉันก็จะนำภาพที่น้องๆรับประทานอาหารนะคะ ดิฉันนำอาหารมาให้น้องๆรับประทานค่ะ น้องๆหิวก็เลยนำอาหารมาให้น้องๆรับประทานกันนะคะ สามซองค่ะ สองซองค่ะ แบ่งกันสามตัวค่ะ ปรากฏว่ารับประทานไม่หมดนะคะ ไปดูกันนะคะกินกันอย่างอร่อยเลยนะคะ แม่เอาอาหารมาให้แล้วนะลูก กินเลย กินได้เต็มที่เลย หืม ใครหิวที่สุดคนนั้น กินให้เยอะๆเลย กินให้เยอะๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปมองคนอื่น กินของตัวเองหืม นะ กินของตัวเองนะ รอมาทั้งวันแล้ววันนี้ ไม่ต้องมองคนอื่นเลย กินของตัวเองเลย หืม รับผิดชอบของตัวเอง รับผิดชอบกันไป หืม ว่าไงลูก อร่อยไหม รับผิดชอบกันไปเลยค่ะ ของหนูอร่อยไหมคะ หนูหิวจังเลย หนูหิวที่สุดเลย หนูหิวที่สุดเลย แม่ก็เลยแบ่งให้หนูเยอะที่สุดเลย รู้หรือเปล่า กินเลยลูก ไม่ต้องไปมองคนอื่น กินเลย เขา รับประทานอาหารเม็ดไม่ได้อะค่ะ น้องเอสเม่อะ ก็เลยต้องให้รับประทานอาหารเปียก เนี่ยเขาน่าจะรออยู่ทั้งวันแล้วนะคะเนี่ย วันนี้น่าจะไม่ได้รับประทานอะไรเลย พอเข้ามาถึงในห้องเมื่อกี้ก็ เขาก็เฉยๆนะคะ แต่พอพ่อเขากลับมาเขาก็ร้องเรียกนะคะ ร้องเรียกจะออกไปข้างนอก ก็คือหิวนั่นแหละค่ะ น้องหิวก็รู้อยู่นะคะว่าน้องหิว ดิฉันก็เลยไปแบ่งอาหารมาให้น้องนะคะ สองซองนะคะ แบ่งกันสามตัวนะคะ แต่ว่าดิฉันแบ่งให้น้องเอสเม่มากที่สุด เพราะว่าน้องเอสเม่รับประทานอาหารเม็ดไม่ได้นะคะ สำหรับน้องอลิสกับน้อง เอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็แบ่งให้พอๆกันนะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดน่าจะ ได้น้อยที่สุดแล้วค่ะ น้องอลิสน่ะกินเก่งนี่ คนเนี้ยกินเก่งที่สุดเลย กินเข้าไปลูก หืม รับผิดชอบของตัวเองเลยลูก รับผิดชอบเลย ไม่ต้องไปมองคนอื่นเลย คนนี้นะคะกินเก่งที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าคนนี้ เขาอะ สมมติว่าได้อาหารหรือได้อะไรมาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบให้หมดค่ะ เขาจะเลียของเขานะคะรับประทานอาหารของเขาจนหมดนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเหลืออยู่ในจานเหลืออะไรอย่างเงี้ย น้องอลิสก็จะไปจัดการหมดค่ะเพราะว่าน้องอลิสเนี่ยจะรับผิดชอบนะคะก็คือน้องอลิสเลี้ยงง่ายที่สุดค่ะ กินอาหารนะคะอะไรก็ได้กินเสร็จแล้วนะคะ เลียอย่าง เรียบร้อยค่ะเลียจนเกลี้ยงเลยนะคะ น้องอลิสบอกว่าเสียดายค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อซื้ออาหารมาแล้วนะคะเขาจะต้องรับประทานให้หมดค่ะ อิ่มแล้วเหรอลูกหืม น้องเอสเวิร์ดอิ่มแล้วเหรอ ไหนไหนไม่เอาไม่เอาของพี่เอสมี่ของน้องอยู่นู่นนู่นยังมีเต็มเลย นี่ยังอยู่ในจานเต็มเลยนี่ไปแกล้งพี่อลิสอีกแล้วไปไปกินของตัวเองไปในจาน ไปลูกไป หืม ไป ไม่กินแล้วเหรอ เหลือเยอะเลยนะเนี่ย น้อง หืมน้อง น้องอลิส น้องอลิสคะหนูกินได้หมดนะ น้องเอ็ดเวิร์ดอ่ะไม่รับผิดชอบของตัวเองเลยของตัวเอง เหลือเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้องเอ็ดเวิร์ด ทำไมหนูไม่รับประทานอาหารได้หมดละลูกอืม ของหนูเหลือเต็มเลยนะ นี่เห็นไหมของพี่อลิสเนี่ยพี่อลิสเลียอยู่เนี่ย พี่อลิสพยายามที่จะรับประทานให้หมดนะคะ พี่อลิสเนี่ยรับผิดชอบดีมาก อืม รับผิดชอบที่สุดเลยพี่อลิสน่ารักจังเลย รับผิดชอบเกลี้ยง <laughs> เออรับผิดชอบให้หมดนะลูกนะไหนดูสิพี่เอสเม่ พี่เอสเม่เหมือนกันรับประทานให้หมดนะลูกนะ นะ พี่เอสเม่เนี่ยใช้ได้เลยนะคะ เวลาดิฉันเอาอาหารให้เขานะคะเขาก็รับประทานจนหมดเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยว่าเขาหิวนะคะ ดิฉันว่าเขาหิวแน่นอนค่ะเพราะว่า วันทั้งวันนะคะไม่ได้รับประทานอาหารอะไรเลย พี่อลิสเนี่ยเคี้ยวไม่ออกค่ะ ฟันน่าจะมีปัญหานะคะ น้องเอสเวิร์ดไปรับประทานของตัวเองให้หมดแล้วลูกไป ไปเร็ว ไปลูกไป หืม รับประทานได้ไหมลูกหืม เอาออกมาได้ไหม แม่เขี่ยให้ไหม เอามาเขี่ยให้เขี่ยให้ มาลูกมา มามานี่มา หืมแม่เขี่ยให้แล้วเอาไป ไปรับประทานไป หืมน้องเอ็ดเวิร์ด ว่าไงน้องเอ็ดเวิร์ด ดูสิพี่เอสเม่ ไปรับประทานจานของน้องเอ็ดเวิร์ดนะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดมารับประทานจานของพี่เอสมี่ สลับกัน หืมดูสองตัวนี้สิ สลับจานกันแล้ว หืมรับประทานได้ไหมลูก รับประทานได้ไหม เอาออกมาได้ไหมลูกหืม รับประทานให้หมดนะ หืม แม่เห็นหนูหิวอ่ะ แม่ก็เลยเอามาให้ สองซองน่ะ เยอะอยู่นะ สามตัวสองซองน่ะ มา รับประทานในจานนี้ของหนูมาเนาะ นี่จานหนูอยู่นี่ น้องเอสเวิร์ดไม่รับประทานแล้วลูกมาแล้ว อะน้องเอสเวิร์ดไม่รับประทานแล้วลูกมาตรงนี้มา มาลูกมา นี่ของหนูยังเหลือเยอะเลยเนี่ยลูก มาลูกมา อืม เหลือเยอะเลย ดูน้องอลิสนะคะ รับประทานเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขารับประทานจานของเขาหมด เขาก็ไปรับประทานจานที่เหลืออยู่ค่ะ น้องอลิสก็รับประทานจานของน้องเอ็ดเวิร์ดอยู่นะคะ น้องเอ็ดเวิร์ดรับประทานไว้เมื่อกี้ไม่หมดนะคะ นี่ น้องอลิสก็ไปรับประทานต่อนะคะ เขาก็มองอยู่นะคะว่าจานไหนที่ยังไม่หมด เดี๋ยวเขาจะจัดการให้หมดนะคะ น้องเอสมี่อะคะ รับประทานให้หมดแล้วลูกมา แม่ป้อนให้มา ฮะ เดี๋ยวป้อนให้ อืม กินให้หมดเลย กินในเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย อืม อืม เอาลูกเอา อืม กินเลย อืม ลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ลูกมา ลูก มานี่ เอ็ดเวิร์ดครับ น้องเอสเม่ เอสเม่ มาลูก มา เอา เอา กินให้หมด หิวไม่ใช่เหรอ อืม หิวใช่ไหมอ่ะ อืม ดูเขาสิ ดูเขารับประทานสิคะ น้องเอสเม่เนี่ย มาลูกมา น้อง น้องมานี่มา อืม อืมมาอีกแล้ว มารับประทานโอ้รับผิดชอบจนเกลี้ยงเลยเห็นไหมล่ะเนี่ย เห็นไหมคะจานน้องแอสเวิร์ดน้องอลิสรับผิดชอบเกลี้ยงเลย มาจานที่สามแล้วค่ะ จานของน้องเอสเม่นะคะ น้องอลิสบอกว่าเดี๋ยวรับประทานให้หมดเลย ไม่มีใครรับประทาน เขารับผิดชอบเองเขาบอก สุดยอดมากน้องอลิสนี่เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลย รับประทานให้หมดนะคะ ลูกรับประทานให้หมดเลยลูกไม่ต้องเหลือเอาไว้ ในเมื่อพรุ่งนี้เนี่ยแม่แบ่งให้แล้วก็ไม่กินให้หมด ไม่รับผิดชอบของตัวเองเลย ปล่อยเอาไว้เดี๋ยวมดก็ขึ้นนะ ลูกต้องมารับผิดชอบนะ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยพวกนี้เนี่ย ไม่ไหวเลย หนูบอกว่าไม่ไหวเลยหนูต้องรับผิดชอบเองเลยเนี่ย ดูสิ โอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดคนเก่ง คนเก่งคนเก่ง รับผิดชอบให้หมดเลย รับผิดชอบให้หมดเลยค่ะ คนเนี้ย อิ่มแล้วเหรอลูก น้องเอสมี่นะคะ ผอมมาก อืมผอมมาก หมดแล้วอ่ะลูก อิ่มแล้วยังอืม อืมอิ่มแล้วยังอ่ะดูผอม ผอมจริงๆเลย อืมผอมผอม อืม ขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เอาอาหารมามาให้น้องๆรับประทานนะคะ น้องๆแต่ละตัวก็รับประทานไม่หมดน้องอลิสก็ต้องคอยเก็บคอยกวาดให้นะคะน้องอลิสเนี่ยเป็นแมวที่น่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลยคอยเก็บคอยกวาดของทุกๆคนที่กินไม่หมดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอลากันไปด้วยภาพของน้องอลิสนะคะ น้องอลิสแมวน่ารักของเรานะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ อี พี นี้ก็ลากันไปด้วยน้องอลิส น้องเอสมี่ แล้วก็ น้องเอสเบิร์ดครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ